สวัสดีครับผมพบกับผมแท็กกี้ช็อปร้านจักรยานไฟฟ้าทีเคช็อปครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า รถไฟฟ้า3ล้อนะครับผม ไม่ใช่จักรยานไฟฟ้านะครับเป็นรถไฟฟ้า3ล้อนะครับ รุ่นเป็นรุ่นของสกาสนิทครับ ก็ เป็น รถไฟฟ้า3ล้อนะครับเป็นมอเตอร์ขนาด800 วัตต์นะครับ36 โวลต์800 วัตต์ มาด้วยขนาดแบต20 แอมป์นะครับผมสำหรับรุ่นนี้ก็ ขนาดล้อ8นิ้วนะครับผมแล้วก็ สามารถนั่งได้ถึง3คนนะครับ เบาะเป็นเบาะสไลด์นะครับผม การสไลด์เบาะ ไม่ยากนะครับผมเพียงแค่ กด ตัวเลื่อนลงนะครับแล้วก็เลื่อนเบาะไปด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ เลื่อนมาปุ๊บเราผลักไปข้างหลังปุ๊บ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการล็อก สำหรับการนั่ง3คนนะครับก็ หลังจากนั้นก็เอาเบาะตรงกลางขึ้นมา โดยการที่ยกขึ้นมาแล้วก็หมุนนะครับ หมุนแล้วก็วางลงนะครับ แล้วก็ยังมีเบาะเด็ก ด้านหน้านะครับผมก็ ยกขึ้นแล้วก็วางลงก็อยู่แล้วครับผมสำหรับเบาะเด็ก ก็ สำหรับคันนี้นั่งได้ถึง3คนเลยนะครับผมก็ถือว่าสะดวกมากๆรถครอบครัวเลยครับสำหรับคันนี้ ก็ด้านหลังก็มีที่จับนะครับผม ล้อเป็นล้อแม็กนะครับผม มี ระบบเบรกเป็นดัมเบรก เบรก ด้านซ้ายจะเป็นเบรกหลังนะครับส่วนด้านขวาจะเป็นเบรกหน้า แล้วก็ยังมี ตะกร้าใส่ของนะครับใส่ของได้เยอะมาก แล้วก็ มีเบรกเท้านะครับผม เบรกเท้ายามฉุกเฉินครับเผื่อเราฉุกเฉินก็ เบรกเท้าได้ ก็มีที่จับเด็กนะครับที่แขวนของใส่ของเล็กน้อยครับผมตรงนี้ วิธีการนั่ง2คนก็คือแค่ ยกเบาะขึ้นมาครับแล้วก็พับ เก็บอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ปลดล็อกนะครับ กดลงนะครับ กดหรือเหยียบก็ได้นะครับ เบาะก็จะเลื่อนไปข้างหน้าครับ อันนี้การนั่ง2คนนะครับสำหรับ พ่อ แล้วก็ลูกข้างหน้าหรือแม่แล้วก็ลูกข้างหน้าครับ ก็ ด้านหลังยังมี เบาะ กล่องใส่ของนะครับผมก็ การเปิดกล่องนะครับ เสียบกุญแจเข้าไปนะครับ บิดไปด้านขวานะครับผม อย่าเพิ่งปล่อยมือนะครับ ก็เปิดกล่องได้เลยครับ ข้างในกล่องก็ถือว่ากว้างนะครับสามารถบรรจุของได้มากมายเลย ก็ถือว่าสะดวกมากครับวิธีปิดก็คือกดลงไปนะครับ แล้วก็เอากุญแจออกได้เลย ครับแค่นี้ก็อยู่แล้วครับ โช้คหลัง เป็นโช้คอัพนะครับโช้คหน้าก็เป็นโช้คอัพ ถือว่า นุ่มแล้วก็แข็งแรงครับผมคันนี้ เดี๋ยวจะมาลอง สตาร์ทรถดูนะครับผม ก็วิธีการสตาร์ทมี2ระบบด้วยกันคือสตาร์ทด้วยรีโมทคือกดปุ่มไฟฟ้า2ครั้งนะครับ มีปุ่มกันขโมยแล้วก็ ปุ่มปลดล็อกอยู่ตรงกลางนะครับ ดูวิธีการสตาร์ทด้วยรีโมทก่อนนะครับกดปุ่มไฟฟ้า2ครั้งนะครับ รถก็จะติดนะครับผม วิธีการดับรถก็คือกดที่ปุ่มปลดล็อกตรงกลางนะครับ1ครั้ง รถก็จะดับนะครับ วิธี ล็อกกันขโมยก็คือกดไปที่รูปกุญแจล็อกนะครับ1ครั้ง เวลามีคนขยับรถแรงๆ หรือเคลื่อน ครั้งแรกรถก็จะร้องเตือนก่อนนะครับพอครั้งที่2รถก็จะร้องยาวเลยครับผม วิธีปลดล็อก กดไปที่ปุ่มตรงกลางนะครับผม ก็วิธีปลดล็อกกันขโมยนะครับผมก็เสร็จมาแล้วก็ต่อไป จะเริ่มสตาร์ทรถด้วยกุญแจเลยครับ เสียบไปที่ด้านขวาครับจะมีแม่กุญแจอยู่ มาดูหน้าจอส่วนของหน้าจอตัวนี้จะเป็นการบอกระดับแบตเตอรี่นะครับ บอกความเร็วขณะวิ่งนะครับแล้วก็บอก กิโลเมตรที่วิ่งในแต่ละครั้งนะครับ เบรกหน้า เบรกหลังมีการล็อกครับล็อกได้สามารถล็อกเบรกได้โดยการบีบแล้วก็กด รถก็ไม่สามารถเคลื่อนได้แล้วครับผมวิธีปลดล็อกคือบีบเฉยๆครับ ตัวล็อกก็จะเด้งขึ้นนะครับ มาดูข้างหน้า ข้างหน้ามีไฟอะไรบ้างมีไฟหรี่นะครับตัวนี้ ไฟหรี่แล้วก็ไฟหน้านะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ <coughs> ไฟเลี้ยวก็มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามปกติครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายนะครับ มีแตรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลอง ขับขี่ดูนะครับผม ใส่เกียร์หนึ่งครับมาดูระบบเกียร์ เกียร์มี3เกียร์ครับก็ เกียร์1อยู่ด้านซ้ายสุดนะครับ เกียร์2อยู่ตรงกลางนะครับ เกียร์3อยู่ด้านขวาสุดนะครับแล้วก็มีระบบเดินหน้าถอยหลังครับ F เดินหน้า R ถอยหลังครับ ที่เราจะเดินหน้านิดหนึ่งนะครับ ลองขับขี่ดูครับผมเป็นไง ตัวเลยครับผม อนุญาตลงทางชันนิดหนึ่งครับผม ออกตัวเลยครับผม ไกลมากครับมอเตอร์800วัตต์เกียร์ R ถอยหลังครับ มาดูไฟด้านท้าย นะครับด้านท้ายก็จะ มีไฟถอยนะครับ มีไฟถอย แล้วก็มีไฟเลี้ยว ด้านหลังเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวด้านหลังด้วย ถือว่าสะดวกง่ายดายมากครับ จะลองขี่ดูสักรอบนะครับผม ออกตัวครับ ไฟหน้าถือว่าสว่างมากครับ นี่ถอยหลังครับ เกียร์หน้าครับ ออกตัว ถือว่าแรงเลยครับผม ออกตัวดีมาก แล้วก็ระบบโช้ค มาดูระบบโช้คว่านิ่มแค่ไหน ครับก็กด ลงนะครับผมนุ่มดีข้างหลังก็ได้ เบาะก็นุ่ม ผมก็สามารถติดต่อได้ที่ร้าน TK Shop นะครับผมก็ รับซ่อม จักรยานไฟฟ้ารับทำแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับแล้วก็จำหน่ายอะไหล่รถไฟฟ้านะครับ เบอร์โทรนะครับเบอร์โทร 0611-085-963 นะครับ หรือ add Line ID TAKZ800 นะครับก็ สำหรับวันนี้ ร้านจักรยานไฟฟ้า TK Shop ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ